กฎหมายแรงงานสัมพันธ์เป็นกฎหมายกำหนดขั้นตอนกระบวนการในการเสนอการแจ้งข้อเรียกร้องในกรณีที่อยากให้มีการแก้ไขอยากให้มีการเพิ่มเติมหรืออยากให้มีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างโดยกระบวนการในทางกฎหมายแรงงานสัมพันธ์จะมีหลักบันไดอยู่สี่ขั้นใหญ่ๆอันได้แก่ขั้นตอนที่หนึ่งคือการแจ้งข้อเรียกร้องขั้นตอนที่สองคือการเจรจาหากเจรจาแล้วเป็นผลสำเร็จก็จะไปบังคับใช้ตามนั้นแต่หากเจรจาแล้วไม่เป็นผลสำเร็จก็จะเป็นข้อพิพาทแรงงานจึงนำไปสู่ขั้นตอนบันไดขั้นที่สามคือการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานหากไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ข้อพิพาทแรงงานนั้นจะวิ่งเข้าไปสู่บันไดขั้นที่สี่คือกลายเป็นข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้นั่นเองครับเมื่อเป็นข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้แล้วกรณีนี้มาตรการในทางแรงงานสัมพันธ์ย่อมวิ่งมาจับที่ตัวนายจ้างในกรณีที่สามารถปิดงานได้และจะวิ่งมาจับตัวลูกจ้างในกรณีที่ลูกจ้างสามารถรวมตัวกันนัดหยุดงานได้นั่นเองครับ